งั้นคุณอยู่เฉยๆดิฉันจะ
ได้เลย
พาคุณไปกินต่อนะคะร้านนี้เนี่ยอยู่ที่เชียงราย
อืม
เป็นร้านขายน้ำเต้าหู้แต่ว่าแม่ค้าเขาใจดีค่ะคุณเขาแจกฟรีให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์เอาไปกินบำรุงตัวเองบำรุงคุณลูกกันสบายๆเลยร้านอยู่ไหนไปดูกัน นี่แหละร้านน้ำเต้าหู้ใจดีร้านนี้นะคะอยู่ที่ริมถนนสายเด่น5ใกล้กับธนาคารกรุงไทยในอำเภอเมืองเชียงรายค่ะชื่อว่าร้านน้ำเต้าหู้น้ำเหมยปกติแต่ละวันเนี่ยก็มีลูกค้ามาซื้อกันเยอะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ความพิเศษก็อยู่ที่การติดป้ายข้อความเชิญชวนให้ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงตั้งครรภ์หรือตั้งท้องนี่แหละมารับน้ำเต้าหู้ฟรีวันละ1ถุง
ครับ
คือทานไปจนคลอดนู่นแหละค่ะมาทานเลย
9 เดือนนะคุณ
โอ้ยสบายๆนะจ๊ะเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้เหมยบอกว่าที่แจกให้กับคนท้องฟรีนั้นก็เพราะว่าภรรยาเนี่ยดื่มน้ำเต้าหู้ทุกวันในช่วงที่ตั้งท้องพอ
จัดไป
อืม
คลอดลูกออกมาก็เพราะว่าลูกเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเราอยากจะให้คนท้องได้รับประทานได้ดื่มน้ำเต้าหู้บำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงลูกน้อยด้วย
เมื่อก่อนแฟนผมท้องครับผมพอดีแฟนผมก็ทานเต้าหู้ตั้งแต่อยู่ในท้องละ ทุกวันนี้ลูกผมออกมาแข็งแรงแล้วก็ลูกค้าทุกคนที่มาทานก็ ลูกออกมาทุกคนแข็งแรงผมก็เลยสนับสนุนอยากให้ทุกคน ที่ตั้งครรภ์ได้ทานเต้าหู้ครับผม
เราขึ้นป้ายนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีคนมาใช้บริการตลอดครับผม
เรียกว่า
ก็มันดีไงน้ำเต้าหู้เนี่ยมีโปรตีน
ทั้ง ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
อิ่มสบายท้อง
<chuckles> เดี๋ยวๆๆอันนั้นสโลแกนเขา
<chuckles>
อันนี้ร้านนี้ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็มีหลายอย่างนะคุณเห็นไหมยังมีปาท่องโก๋มีอะไรเยอะแยะด้วยนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่าก็จะแจกน้ำเต้าหู้ให้คนท้องไปเรื่อยๆไม่จำกัดระยะเวลาค่ะโดยเฉพาะในช่วงนี้ปิดเทอมด้วยถ้าหากเด็กๆเปิดเทอมสิเปิดแล้วนะ
ครับ ครับเปิดแล้วครับ
เปิดแล้วช่วงนี้เปิดแล้ว
เปิดแล้วเด็กๆมาซื้อไปโรงเรียนทางร้านก็จะจัดโปรโมชั่นซื้อ4ถุงแถม1ถุงด้วยค่ะส่วนใครอยากจะไปซื้อนะคะตีตั๋วไปเชียงรายเลยนะจ๊ะ
อืม โอ้โฮไกลอยู่นะ
ขายตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ
ครับ
ขณะที่ลูกค้าที่มาซื้อน้ำเต้าหู้ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าร้านนี้บริการดีหลายคนประทับใจก็พากันถ่ายรูปลงโซเชียลชื่นชมเจ้าของร้านพูดง่ายๆว่าเรื่องแบบนี้มันดีต่อใจนะจ๊ะ
อืม ครับ
และก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆของสังคมในการช่วยเหลือแบ่งปันกัน
ค่ะ
อา
นะคะอะไรเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือกันได้แบ่งปันกันได้ก็ให้กันไป
อืม
เช้าๆอย่างงี้นี่ดีนะทานปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ร้อนๆโอ้โฮลวกปากดีจังเลย
ใช่
<laughs> คุณก็คือให้มันอุ่น
คุณก็เป่าก่อนส
<chuckles> มันต้องให้มันอุ่นๆอยู่นะเออแล้ว
ิ
ๆ
ค่อยทานกันไปน่าอิจฉาคนเชียงรายจริงๆเลย
ใช่ก็เนี่ยมีคุณผู้ชมส่งมาน่ารักจังเลยแจกฟรีคนท้องด้วยนะคะขอให้เจริญเจริญ
ครับ ครับ เอาล่ะ
อืม